สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องหญิงบอสโจนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิบอกเรื่องราวของบอสโจนะคะ บอสโจเพิ่นเป็นพ่อหัวหน้าวงนะคะ พี่น้องและแน่นอนที่สุดว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ on tour ทัวร์กทมรอบนี้นะคะ พี่น้องพร้อมกันนี่เพิ่นก็ได้รับเชิญจากทางเอ่อ เอ่อเอิ้นว่าท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะ พี่น้อง อ่าเอิ้นว่าในห้างทวีชัยเพิ่นก็ได้เชิญบอสโจไปในร่วมแสดงความยินดีในวันเกิดของเพิ่นนะคะก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มากหน้าหลายตานะคะ พี่น้องบอสโจเพิ่นเองก็ได้ลงมาให้เบิ่งนะคะและที่สำคัญก็คือไปพบพ้อกับครูบาอาจารย์หลากหลายนะคะบ่ว่าจะเป็นอ่าครูสลานะคะ พี่น้องซึ่งตอนนี้บอสโจกำลังทำหนังอยู่นะคะกำลังจะทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ พี่น้องเพิ่นก็ได้ไปขอนิยามคำว่าคายอ้อจากครูสลานะคะ ซึ่งเป็นครูถือว่าเป็นระดับ ครูบาอาจารย์ระดับประเทศเลยนะคะ พี่น้อง และที่สำคัญเพิ่นก็เองก็ได้ไปพบพ้อกับมากหน้าหลายตาอีหลีนะคะ พี่น้องบอสโจเพิ่นก็ได้เว้าถึงเรื่องราวของอดีตนะคะ พี่น้องเพิ่นเองนะคะ เคยเห็น แต่ในทีวีเคยเห็นคนดังนะคะไม่ว่าจะเป็นท็อปไลน์ไดมอนด์ไม่ว่าจะเป็นอ่าครูบาอาจารย์หลายคนหลายท่านนะคะ พี่น้องบอสโจเพิ่นยังหนุ่มยังน้อยนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเองก็อยากจะพบจะพ้อเพิ่นก็คาดบ่ถึงว่าซุมื้อนี้มีแต่คนฮู้จักเพิ่น นะคะ แล้วเพิ่นก็อายุ อานามหลายขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เพิ่นก็ได้พบพ้อกับ บรรดาคนดังนะคะ ทั่วประเทศนะคะ และที่สำคัญอยากจะบอกว่านี่ในความรู้สึกส่วนตัวของแอดเพนเนาะ ตอนนี้บอสโจเพิ่นถือว่าเป็นคนดังระดับประเทศไปแล้วนะคะ พี่น้องมีแต่คนหูจักย่างไปใส่ก็มีแต่คนทักคนทายอ่าลางคนก็บอกว่า โอ้ เจอเพื่อนฝูงนะคะ พี่น้องอายุอานามไก่น้ำ อ่าเป็นเซี่ยวกันก็มากหน้าหลายตานะคะเพราะหลายคนก็บอกว่าอย่าลืมเฮาเด้อขอเฮาจักฉากแน่นะคะ นี่คือเรื่องเล่าของคำว่า หนังหรือภาพยนตร์ ภาพยนตร์มหาชนนะคะพี่น้องหลายผู้หลายคนก็มาถามเออเห็นหน้าก็โอ้ยอยากเข้านำจักฉากเด้เนาะอย่าลืมเฮาเด้อเพราะว่านะคะ พี่น้องนี่คือสิ่งดีทั้งนั้นนะคะบอสโจถือว่าเป็นคนดังระดับประเทศระดับโลกไปแล้วตอนนี้นะคะ พี่น้องสมกับคำว่าพ่อลูกคู่บุญนะคะอีหลาน้อยเองก็คือผู้ที่อยู่เคียงข้างพ่อมาตลอด ยกระดับวงการหมอลำตอนนี้บอสโจกำลังยกระดับอย่างสูงสุดก็คือมีการเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนะคะ พี่น้อง ค่ายอ้อก็ถือว่าเป็นคำเว้าเล่าขานนะคะ พี่น้อง ที่ได้ยินมาแต่ใดแต่ไร ซึ่งอยู่คู่กับหมอลำมาโดยตลอดนะคะบ่ว่าจะเป็นหมอลำบ่ว่าจะเป็นลิเกบ่ว่าจะเป็น ทุกทุกอย่างนะคะบ่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆนะคะในภาคอีสานซะส่วนใหญ่จะมีคำว่าค่ายอ้อนะคะพี่น้องค่ายอ้อตรงนี้นะคะจะเป็นจังใดยังไงก็รอติดตามรับชมในภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนะคะพี่น้องแอดเพนเองก็เสขอหยิบยกนะคะภาพบรรยากาศที่บอสโจเพิ่นได้ไปพบพ้อกับ นายห้างทวีชัยนะคะซึ่งเป็นวันเกิดของคนระดับประเทศนะคะคนดังระดับประเทศนะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นก็ได้ไปร่วมงานนำแต่ก็เห็นว่าบ่ได้อยู่รับประทานอาหารนำเพราะว่าบอสโจเองเวลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะเห็นว่าจะไปพบกับอ่า อ่าเอิ้นว่าผู้สนับสนุนหลักนะคะเพิ่นจะได้เข้ามาสนับสนุนเป็นทางการนะคะก็คือ เอ็ม ร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะพี่น้องบอสโจก็เลยได้ขอตัวออกไปก่อนนะคะเอาท่านใดที่เขามารับชมนะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องเพจแสงตะวัน เอ บี จี เด้อพี่น้องเด้อจะร่วมร่วมแสดงความคิดเห็นได้ นะคะแสดงความคิดเห็นเขามารัวๆนะคะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดเพนนะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมนะคะขอบคุณขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยที่ให้ความกรุณากับแอดเพนนะคะขอบคุณกับทาง เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เขามารับชมนะคะให้ยิ่งปังๆสุผู้สุคนค่ะ
ของท่านนายห้างทวีชัย นายห้างบริษัทท็อปไลน์มิวสิกท็อปไลน์ไดมอนด์ เมื่อนี้ครับได้มาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ วงการเพลง วงการบันเทิง ผู้ใหญ่วงการหมอลำ บ่ว่าสิเป็นนายห้างหลายๆค่ายครับ ดีใจครับ คิดพ้อแต่สมัยเป็นเด็กน้อย เคยเมืองคณะเสียงอีสาน เคยเมืองศิลปินดังค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์หลายๆคนครับ แล้วก็สิเห็นภาพตามทีวี ท่านนายห้างทวีชัยนะครับมื้อนี้ได้มา ร่วมถือว่าได้รับเกียรตินะครับแล้วมาเจอหัวหน้าหมอลำหลายๆคนเจอนายห้าง นะครับท่านประจักษ์ชัยเมื่อกี้คุณพอวิทูลหัวหน้า วงคำผลรวมมิตรครับ เฮียช้างแล้วก็พี่เคโอเค พิเศษสุดครับมื้อนี้ได้พบคู่ ครูสลาคุณวุฒินะครับศิลปินแห่งชาติแล้วก็นี้นะครับนี่เฮียช้าง เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่ง นะครับลูกทุ่งรักไทยนะครับนี่ได้มีโอกาสนะครับเว้าข่าว ได้มีโอกาสถามข่าวถามข้าวครู แล้วก็เกี่ยวกับ ภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อ ดีใจหลายครับตื่นเต้น ตื่นเต้นจนเว้าแทบบ่ออกพุ่นละพี่น้องปีนี้ที่ว่านุ่มโจนำทีมงานสาวน้อยแพงมาแสดงอยู่กทมพอดี ก็เลยได้ ถือว่าโอกาสนะครับโอกาสดีโอกาสที่เหมาะสมพอดีเราก็มีโอกาสได้นำกระเช้านะครับนี่ นำกระเช้าผลไม้ มาร่วมอวยพร มาร่วมแสดงความยินดีกับวันคล้ายวันเกิดของพ่อพระผู้ใจบุญแห่งวงการเพลง นะครับ กะนุ่มโจขออำนวยอวยพรขออำนวยอวยใจให้ ท่านนายห้างทวีชัย อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นโฮมโพโฮมไส้ ให้ลูกให้เต้าวงการเพลงวงการบันเทิงวงการหมอลำได้เพิ่งพาตลอดไปนะครับ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ
เพชร
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ